อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองยอมรับ กรณีเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ระบาดหนักทำให้หลายๆคนเดือดร้อนขาดรายได้เลี้ยงครอบครัว เช่นเดียวกับเหล่าคนดังในวงการที่ตอนนี้ก็เดือดร้อนไม่แพ้กันค่ะ บางคนถึงช่วงนี้ถึงกับต้องเอาของเก่ามาขายกันแล้วหนึ่งในนั้นก็คือนักปั้นมือทองอย่างอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องที่ตนได้เอาทองไปนำจำหน่าย โดยระบุว่า #ทองเป็นของนอกกายไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ครับ ขายไปเกือบ 40 บาทจะหมดตัวแล้ว เหลือทองติดตัวแค่ 5 บาทเอง #เหตุผลที่ขายเพราะ 1 เพื่อความปลอดภัยของตัวเองยามนี้คนตกงานโจรชุกชุม ขนาดกลางวัยแสกๆหน้าเดอะมอลล์บางกะปิผู้ชายวัยกลางคนยังโดนจี้เลยครับ 2 ทองขึ้นราคาซื้อมาแค่บาทละ 19,000 ขายไปถึง 25,000 กำไรเยอะครับ 3 เป็นอาหารน้องแมวน้องหมาจรจัดและของตัวเอง 4 ไม่ได้ทำงานมา 6-7 เดือนกินแต่เงินเก่าอย่างเดียวครับ ตอนแรกก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเคยใส่มาเกือบ 30 ปีมันรู้สึกโล่งๆคอ เดินไม่มั่นใจแล้วก็อายร้านทองด้วย คิดดูเป็นใครๆเขาก็ขายกันทองเป็นของเรา ก็เลยมันหน้ามันโหนกเดินเข้าไปขายเลย ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ชินแล้วครับ แล้วก็สบายใจด้วยไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องพะวง หลายคนก็ดีใจด้วยไม่อยากให้ใส่เพราะเป็นห่วงพี่อุ๊บกัน แฮชแท็กเราอย่าไปยึดติดกับวัตถุ แฮชแท็กเงินทองตายไปตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ก็ไม่ได้ ล่าสุดอุ๊บก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวเผยว่าช่วงนี้ลำบากจริงๆ เกิดมาจนอายุขนาดนี้แล้วยอมรับว่าช่วงนี้ลำบากของแท้ ที่ผ่านมายังพอมีเงินหมื่นเงินแสนมาหมุนใช้ แต่ตอนนี้คือหมดจริงๆ เงินที่เคยมีขอยืมดาราท่านหนึ่งมา ตอนนี้ก็บอกว่าไม่เคยยืมใครเลย แต่ช่วงนี้ลำบากจริงๆ พิษโควิดทำ ต้องปิดโรงเรียนสอนเดินแบบ สอนปรับบุคลิกภาพ งานและเงินหายวับไปเลย จะใช้คำว่างานตกอับก็ได้ไม่โกรธ เพราะมันคือเรื่องจริง อีกทั้งยังเผยว่าแค่ตัวเราก็แย่แล้ว มีทั้งหมาและแมวอีกหลายตัว ที่เราต้องดูแล และตอนนี้ตนและนายแบบก็หันมาทำธุรกิจเพื่อความอยู่รอด ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ